สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้มาเป็นแพ็คคู่ค่ะพี่น้องค่ะพาสามีเข้าคลิปนะคะพี่น้องค่ะเอามื้อนี้เฮ็ดอัน ยำขนมจีนหรือก้อยขนมจีนก้อยข้าวปุ้นก้อยบ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้องใส่ปลาทูน้ำปลาร้าแล้วก็อีหยังก่อนนะนี่
มีกุ้ง
กุ้งกุ้งสุกตัวน้อยค่ะเอาจวดนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
มากินมากินครับ
อืม อย่าลืมชวน พี่น้องทางใต้ด้วยนะ
จ้า มากินข้าวด้วยกันนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้น่าจะร่อยลาว
อืมเรียนยกสูงหลังสิดีตาข่อย
อืม
ใช่ปะ
อร่อย อืม
ผมบีบมะนาวให้เพิ่มหน่อยนึง
อืม
สองเปียง
ทุกใจเลยด้วย อืม
แล้วมากินออกสมพี่น้อง นัวสม อืม
อืม
อืมอือหือ
อืม จะเหนียวหนุ่มนะแต่น่าอร่อย
บักหลายนี่เจ้ากินหมดแต่
โอ้ยก้อยมวนเป็นสปาเกตตี้เอาจบกันสปาเกตตี้ว่ะ ไม่ตันไปถึงในล้นเดือดแล้ว
อืม เออเออไม่เป็นไรหรอก
อืม
แต่บริถนัดใส่มือค่ะ อืม นั่งติดกันบ่แม่นหยังนี่พี่น้องบ่แม่นฮักกันโพดโพด <laughs> มันสิหลีออกเล่นกล้องข่อย อืม
บาจูกันร้อยนะ
ใส่ตัวเดียว
เออ
ใส่เยอะก็เท่านั้นแหละเพราะมีกุ้งแล้วไงมีปลาร้าแล้วไง
แต่ตามนี้ค่าปลาตู้ไม่ได้จริงว่ะ
อืมใช่
ต้องมีปลาตู้
เพราะมีปลาทู อืมถึงอร่อย อืม
อืม อืม
ใช่ปะ
อืม
ระวังดีเขาตา พระเอกมิวสิกเพิ่นว่า ป้าทำคลิปคนเดียวหรือจะมีคนดูป้าหรือ ก็ประกาศเฮ็ดพี่น้อง บอกว่าให้เฮ็ดซอยเมียแหน่ ข่อยกินบ่ไหวพี่น้องข่อยกินมื้อหนึ่ง สองถึงสามคลิปนะบางมื้อก็สี่คลิปจังซี่นะพี่น้อง
อืม
เห็นหนูอ้วนขึ้นไม่ใช่เพราะอะไรนะหนูกินเยอะ <laughs>
อืม
อ้วนก็อ้วนแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าแต่หาเงินได้
ไม่แล้ว อืม
อืม
เอาเลยล้นล้นล้น
คือฉีกเป็นเป็นชิ้นๆอ่ะหนูไม่ได้เอามาขยำขยำ เรียกขยำใช่ไหม
อืมแบบนี้พอดี
อืม
แต่มันเป็นเป็นจีนเล็กๆมันก็ นึ่งกับมันตักยากอยู่เลย
อืม
นะ
ใส่อะไรน้ำบูดูอะไรนะของใต้น่าจะอร่อยเนาะ
โอ้น้ำบูดู
แต่เห็นว่าเป็นพี่น้อง ป้าทำเป็นไหมล่ะ
อืม
อืมเห็นไหม เคยกินน้ำบูดูของใต้แท้ๆนะอร่อย เอามาใส่ใส่อย่างเงี้ยเนาะป้าก็อร่อยนะ
อืม
นี่ไงอ้วนอีกอันหนึ่งอ่ะอืม อืม อืมเอาไปพูด
อืม
บอกแล้วดิเขาจะเสียใจ
ลูกไก่จับตั้มอ่ะไอ้นี่ลูกอะไรแดงๆเนี่ย
แรดิชจ้ะ
ต่าง ต่างชาติก็ตามเหมือนกัน
แรดิชไง แรดิชมันสิมีอ่าสีม่วงกับมีพี่น้อง
เราจะเป็นปื้อ
เหมือนหัวไชเท้าเลย แต่ว่าไม่เฝื่อนไม่แรงเท่าหัวไชเท้าบ้านเรา
อืม
ถามว่าแซ่บบ่ ก็บ่ได้แซ่บมากมายพี่น้องมันสีสวยมันกรอบเฉยๆค่ะ อุ้ย
อืม
อืม อืมมักอีหลีนี่กินเส้นสิเบิดล่ะ
เมนูวันหยุดนะ
อืมใช้ช้อนเนี่ยช้อนม้วนๆใส่ช้อน
วันนี้แป๊บเดียว
เกือบโลแล้วเนี่ย
เด็กเด็ก
กินผักมั่งอย่ากินแต่เส้นมันจะอืดในท้องเกินไป
อืม
ถ้ามีสตอนี่จะร่อยมากเลย
ง่ายอยาก
อืม
ดูสั้นห้าสตอนี่รับรองห้ากันยาก ไม่แต่มี เจ้าตายเหมือนมันจะแป้ง มาฟังนี้โอ้ สองรอยนะครับ งงเลย
เมืองนอกก็แพง เห็นเพิ่นรีวิว
ที่บ้านมีอยู่ห้าหกตนไปขึ้นมาตา <laughs> ไม่ใช่ขึ้นนี่ เป็นเต็มหมด
มันเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วป๊า เหมือนมะม่วงเบาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกลับไปนะ อืมไม่เลยนะจ้อยมัดตอน
สดกันนะ อื้อหือ
เราจะชวนเราจะชวนพี่น้องไปใต้รีวิวไปเที่ยวนะแต่ละแต่ละเกาะ ติดตังเกาะช่วยๆมาเมาเรือ <laughs> ตายในเกาะแรกเลย <laughs> เคยไปวันหนึ่งแบบเออ ตายตายตาย
ส่วนข่อยนี่เมารถพี่น้อง เลยไม่ชอบ เดินทาง เพราะเป็นคนเมารถแล้วไมเกรนขึ้น
เขาบอกเกาะนี้ช่วยเกาะนี้ช่วยแบบไปตึ้งแบบนี้ ไม่ได้ลงกับเขา เมาเรือเยอะ
เอาช้อนตักเลยอ้วน อันนี้กุ้งมันตัวเล็กนะ หนูทำสุกไว้ แล้วอัดแข็งไว้ ถ้าไม่ทำเดี๋ยวมันจะไปก่อน
ไซส์กำลังดี
อืม เออ ออกรสเปรี้ยวนำ เปรี้ยวนัวก็อร่อยอีกแบบเนาะ
อืม
ข่อยนี่มัก หวานนัว อันนี้นี่ เปรี้ยว หวานนัว
ชอบซ้ำรส
อืม ของข่อยนี่
ตำต้มตำต้มยำที่เนื้อเรียบร้อย
หวาน
<laughs> เบียวปิ๊ด
เข้ม นัว เปรี้ยวที่หน่อยมากเลย อืม
แบบว่าเหลือเอา
นี่ไง กุ้งเราให้หมดเสียดาย ให้ปลาทูไม่ต้องเอาหรอก อันนี้หนูเอา อืม อืม ปลาทูมันอร่อย มันเข้ากัน
ใช่ก็ยังบอกว่าตอนนั้นระหว่างกุ้งกับปลาทูใช่ปลาทู
อืม
ปลาทู
เดี๋ยวรอบหน้าเอาปลาทูเยอะกว่านี้
เออ จำใช่ปลาทูนะพี่น้อง
ก็กลัวเบื่อปลาทูไง
อืมเนี่ยตัวเข้ากันเลย
มาหรอก เดี๋ยวตัวแมวไปแย่งแมวมานี่เนี่ย ปลาทูแมว <laughs> เออก็ไม่ค่อยกินดอกพี่น้องในคลิปเนี่ย เพราะเขากินไปคลิปนึง เอากุ้งให้หมดสงสารกุ้ง
มันกันไล่ตัวโปด
อืม
เพื่อได้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำบ่อกุ้งนะแต่ทำบ่อกุ้งนะไปใต้กิ๊บจับกุ้งกุลาดำในในบ่อกุ้ง <laughs> แปดตัวโลอะ
มันเลี้ยงยาก อืม เออ ประตูมันเลยว่ะ นี่ไงอ้วนนะ
ก็เลี้ยงได้แปดตัวโลอะกุ้ง
อืม เสียง เสียงหนังอยู่
เลี้ยงจนเจ๊ง
อย่าไปเล่าให้ใครฟัง
เลี้ยงแกงบือ ให้ไปไล่ลาน <laughs> ยิง เสือกตั้ม
อืมมันอร่อยเนาะหอมข้าวคั่วหอมปลาร้า อืม
เข้ากันคัก
อืมเข้ามากเลย เอากุ้งให้หมด กินอีกไหมทำให้อีก
อ๋อแต่นี่อิ่มยัง
มาป้ากินคนเดียวเลยเนี่ยหนูมานั่งเป็นเพื่อนเฉย อร่อย
อืม มัดเกียงตับ
อืม หมดละไม่แต่พักประเทศนี่
ฝรั่งฝรั่งมาดิคอมเมนต์ไว้ สูเลยเม็ดไอ้นี่ทำไมสูไม่กินไปให้หมด <laughs> ตั้งจาน นี่กินปืนว่าตั้งจานเลยกี่เม็ดโอ้
มันตักยาก
เออตักกันไม่ใจไง
อ่าฝรั่งเขาไม่รู้ว่าบ้านเราไง
ก็บอกสูเลยนี่ทำไมมันกินไม่หมดวะ
มันก็ใส่เพื่อเป็นพิธีเท่านั้นแหละ ฝรั่งเอ้ย นะคะพี่น้องคะคลิปนี้กะมากินให้พี่น้องมันแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะพยายามให้สามีเขาร่วมคลิปบ่อยๆนะคะพี่น้องฝึกฝึกนั่งก่อนฝึกนั่งก่อนต่อไปกับสิพ่อผู้เดียวสินะกล้าบ่
โอ้
นะคะเอาพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า